แรงบุญนั่งสมาธิ การทำบุญด้วยการเจริญภาวนาสมาธิ หลายท่านอาจเข้าใจว่าการทำบุญด้วยวิธีการนี้เป็นการเจริญสมาธิภาวนานั้นทำได้ยากมาก เพราะว่าไม่มีเวลาทำ พอพูดเรื่องการเจริญสมาธิภาวนาก็จะนึกถึงการนั่งหลับตา แท้ที่จริงแล้ว การเจริญสมาธิภาวนานั้นไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป สมาธินั้นทำได้ทั้งลืมตาและหลับตา ไม่จำเป็นต้องนั่งท่าขัดสมาธิ จะนั่งท่าไหนก็เป็นสมาธิได้ ทำได้ทั้งยืน นอน นั่ง เดิน วิ่ง ก็สามารถทำสมาธิได้ ทำได้ทุกท่าทาง ทุกอริยาบถ ท่านว่าการทำบุญด้วยการภาวนาได้กุศลผลบุญสูงสุด ซึ่งการเจริญสมาธิภาวนานั้นมีสองแบบ ดังนี้ 1. การเจริญสมถภาวนา คือการจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้จิตใจสงบ 2. การเจริญวิปัสสนาภาวนา คือการพิจารณาไตรลักษณ์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ตามหลักการแห่งการสร้างบุญแล้ว การภาวนาเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุด เป็นการทำบุญที่ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่การจะไปให้ถึงบุญสูงสุด ด้วยการเจริญภาวนานั้นกลับเป็นเรื่องยาก คนทั่วไปจะมองเรื่องการภาวนาสมาธิเป็นเรื่องที่สูงและไกลตัวเกินกว่าจะทำความเข้าใจได้ และเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นพระสมณะเท่านั้น อย่างดีถ้าจะให้ได้ทำก็แค่นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจสัก 5-10 นาที แล้วก็หยุดเลิกไป การเจริญภาวนานั้นมีอยู่หลายวิธีที่จะทำให้จิตเกิดเป็นสมาธิและได้บุญกุศลตามที่ได้ปรารถนาไว้ อันประกอบด้วย 1. สวดมนต์ การสวดมนต์ด้วยบทพระคาถาต่างๆ จะทำให้จิตใจเป็นสมาธิไม่ต่างจากการนั่งสมาธิ เพราะขณะที่สวดมนต์ทั้งสายตาและจิตของเราก็จะมุ่งอยู่กับคำสวดที่อยู่ในมือ การสวดมนต์นั้นเป็นการบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง ด้วยการทวนคำสอนของพระพุทธองค์ด้วยการสวด ขณะที่ปากสวด ใจก็จะมีสมาธิ และเมื่อสวดเสร็จแล้วก็จะเกิดความอิ่มเอมปีติทางใจ เพราะการสวดมนต์นานๆ ต้องใช้ความอดทน อันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก นอกจากนั้นเรายังได้รับรู้ว่าการใช้ปากสวดมนต์เปล่งวาจาออกมา จะนำไปสู่การปฏิบัติที่สำคัญ คือเราไม่กล้าที่จะใช้ปากของเราไปก่อกรรมไม่ดีทางวาจาขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น การพูดปด เพราะปากต้องสวดมนต์อยู่บ่อยๆ บทสวดมนต์ที่แนะนำให้สวดประจำ คือบทบูชาพระพุทธคุณ หรืออิติปิโส พระธรรมคุณ หรือสวากขาโต และพระสังฆคุณ หรือสุปฏิปันโน ผู้ที่ได้สวดเป็นประจำทุกวัน จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข คลายทุกข์ร้อนจิต เป็นสมาธิ นอนหลับฝันดี นอกจากบทสวดหลักนี้ ก็ยังมีบทสวดมหามงคลอีกมากมาย อันประกอบด้วย บทถวายพรพระพาหุง มหากา หรือบทคาถาพระชินบัญชร 2. การนั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ 15 นาที อาจให้การเดินจงกรมก็ได้ การนั่งสมาธิเป็นการสร้างบุญใหญ่ง่ายๆ ดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า ต่อให้รักษาศีล 227 ข้อได้ต่อเนื่องยาวนานเป็น 100 ปี ก็สู้การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิเพียงชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การทำสมาธิขอให้ใช้หลักอานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออกให้เป็นสมาธิ บริกรรมขณะหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ จนจิตเริ่มนิ่งแล้ว ก็ไม่ต้องบริกรรมใดๆ อีกให้รับรู้ขณะที่ลมกระทบที่จมูกขณะหายใจเข้าออก ก็พอ จิตก็จะนิ่งได้เองไปเรื่อยๆ หากจิตกระสับกระส่าย ออกไปข้างนอกก็ให้กลับมาบริกรรมใหม่ การทำสมาธิด้วยวิธีนี้จัดเป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ตรัสว่ามีความปลอดภัยสูง เป็นกรรมฐานเย็น ทำแล้วอิ่มเอิบใจ จิตเกิดความปีติได้ง่าย 3. แผ่เมตตา อุทิศบุญให้แก่เทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวร และบุคคลที่เกี่ยวข้อง คนทั่วไปอาจไม่ทราบว่าการแผ่เมตตาและอุทิศบุญนี้เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ10ประการ ซึ่งแรงบุญหรือประโยชน์จากการนั่งสมาธิมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ช่วยให้จิตใจผ่องใส อ่อนโยน มีความสุข ทำให้เราเป็นคนสุขุมลุ่มลึก ใจเย็น อารมณ์ดี อ่อนโยน และมองโลกรอบตัวในแง่ดี มีความสุข ช่วยให้ความจำดี และสมองทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น จิตที่ผ่านการทำสมาธิจะทำให้เราตั้งใจ ช่วยให้ความจำดี และสมองทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อมาคือ สมาธิช่วยพัฒนาบุคลิกภาพให้สง่าผ่าเผยทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ของเราได้ดี จะเป็นคนใจเย็นและรอบคอบขึ้น บุคลิกท่าทาง ผ่านการคิด พูดและทำ สง่าผ่าเผย ไม่รีบร้อน นอกจากนี้ยังลดความเครียด สุขภาพดี บำบัดโรค สมาธิทำให้สารแห่งความสุขหลั่งออกมา ซึ่งช่วยบำบัดความเครียด ลดระดับความดันโลหิต อันเป็นอาการของโรคต่างๆได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ผ่องใส ดูเด็กกว่าวัย การหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ช่วยให้ออกซิเจนเข้ามาฟอกเลือดในร่างกายได้ ซึ่งเป็นการล้างสารพิษ และท้ายที่สุด สมาธิทำให้เราได้บุญ มีจิตใจที่เป็นสมาธิ ใจก็จะสะอาดบริสุทธิ์เกิดเป็นกุศล ซึ่งสมาธิยังมีงานวิจัยรองรับ งานวิจัยเกี่ยวกับสมาธิ การเจริญสติด้วยการฝึกหายใจประมาณ 10 นาทีต่อวัน มีผลต่อร่างกาย ลมหายใจ และความคิด และเน้นความสนใจไปที่ประสบการณ์ในปัจจุบัน จากการศึกษาวิจัยพบว่า การฝึกสติสัมปชัญญะมีข้อดีหลายประการ ได้แก่ ช่วยให้ความจำที่ดีขึ้น ปรับปรุงการไหลเวียน ลดการป่วยเรื้อรัง ลดความเครียด ลดปัญหาการนอนหลับ และลดภาวะซึมเศร้า การวิจัยยังเผยอีกว่า การทำสมาธิช่วยให้จิตใจแจ่มใสขึ้น และกระตุ้นสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งทำงานเกี่ยวกับการเก็บความทรงจำเก่าและใหม่ ส่วนอานิสงส์ของการนั่งสมาธิตามหลักความเชื่อของพระพุทธศาสนา เมื่อเกิดการเห็นแจ้งหรือวิปัสสนาญาณแล้ว ย่อมทำให้กิเลสเบาบางลง จิตก็ย่อมจะเบาและใสสะอาด บางจากกิเลสทั้งหลายไปตามลำดับ สมาธิจิตก็จะยิ่งก้าวหน้าและตั้งมั่นมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีจิตที่สงบหยุดนิ่งก่อน ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางที่จะเจริญวิปัสสนาปัญญาได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง ขอให้แรงบุญหนุนให้กัลยาณมิตรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนาน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ